ทองมาจะติดทองเองตะกี้
เดี๋ยวติดทองเลยไปวางศิลาฤกษ์แต่
ติดทองก่อนเลย จะขอติดทองแก
เนี่ยตรงเนี้ย จากกระดาษ ลมต้องใส่นี่ขึ้นเลย ใส่ละกระเทียม ไปบนน้อยไปบนมา
ซ้ายหน่อยครับ ซ้ายหน่อยครับ
แน่น
เยี่ยม
สวย มาขอกระดาษเนาะ โอ้ จ้าครับนี่มัน ตรงไหนตรงไหน
นี่ครับนี่ครับ
พูดครับไปหน่อยครับ
ขวาหน่อยครับ ไปหน่อยขึ้นหน่อย
สามคนแล้วครับ โอเค ต้องยก ไหลไปทางนู้น
พานเอาพานมา เอาพานนั้นยกพานนั้นมาเลยเอาพานนั้นตัวเอาซองนั้นมาตัว ซองนั้นมาตัว อาจารย์เลยเอาได้ไหวนี่เลย เอาพัดมาให้ พัดหลวงปู่ก่อน อาจารย์เรา รับแล้วนะวัน ได้ครับ นอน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  เดี๋ยวนะ
พัน
เป็นเรื่องใส
ต่างกล้องต่างทีวีเป็นถ่ายเป็นมงเป็นทำมาอย่างในประรำพิธีแห่งนี้นะครับอันนี้ก็ขอเรียนให้ทราบว่าตะกี้นะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านไป พระเดชพระคุณทองวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนะพระคุณท่านก็ได้เจิมนะได้เจิมแล้วก็ได้ปิดทอง แผ่นศิลาฤกษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อขอเรียนให้ทราบว่าตะกี้นี้นะพระเดชพระคุณท่าน ก็ได้เจิมแล้วก็ได้ ปิดทองแผ่นสำหรับจะวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถของวัดหนองบัวเมืองนิปานของเฮานะครับซึ่งพระอุโบสถนี้นะครับถ้า สร้างเสร็จนี่ก็จะเป็น เจ้าภาพนะครับเป็นเจ้าภาพรับเป็นเจ้าภาพ สำหรับเสาพระอุโบสถนะครับ ไม้ตีกองอยู่ด้านหน้านะครับนี่ก็เป็นไม้ที่สำหรับแล้วก็ได้พัฒนาทำให้องค์เมืองนิปานเรืองอารามนะครับเป็น วัดหนองบัว เมืองนิปานของเฮานี่เป็นวัดสำหรับการปฏิบัติธรรมนะครับ อันนี้ก็สืบทอดเจตนารมณ์ของหลวงปู่ พระครูบาทองสิริมังคโล ซึ่งพระเดชพระคุณเพราะฉะนั้น วัดหนองบัวเมืองนิปานตรงนี้จึง เป็นวัดที่ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณพระเทพสิทธาจารย์นะครับเป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐานก็ได้มาสืบทอดเจตนารมณ์ของหลวงปู่ได้มาเผยแพร่ธรรมะณบริเวณวัดหนองบัวเมืองนิปานแห่งนี้นะครับ และวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของ คณะ แขกผู้มีเกียรติคณะศรัทธามาจากต่างบ้านต่างเมืองที่มาร่วม พิธีวางศิลาฤกษ์ วัดหนองวางศิลาฤกษ์อุโบสถวัดหนองบัวเมืองนิปานนะครับพระคุณสุพรหมยานเถระคน เดี๋ยวแหวสักกับหนึ่งถ้าหลวงพ่อวางแผ่นศิลาฤกษ์เรียบร้อยแล้วผมก็จะได้นิมนต์พระคุณเจ้าที่ได้นิมนต์มาเจริญ ชัยมงคลคาถาเป็นลำดับต่อไปนะครับช่วงนี้ กำลังประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อยู่นะครับ พี่น้อง ต่าง อยู่ใกล้อยู่ไกลบางท่านก็อยู่ไกลอยู่ต่างพื้นต้นไม้ครับ ก็ยกมืออนุโมทนาสาธุเพื่อจะได้บุญกุศลบางคนเกิดมาปะเห็นสักเตือเดียวนะครับ เพราะอุโบสถนั้นมันบ่เหมือนศาลาบ่เหมือนวิหาร
ดอกไม้
ท่านอำเภอ ช่วย
อิดเอาอิดเอาอิด อิดอิดอิดเอาอิด ถือไว้ถือไว้ มาทางนี้มาทางหน้า ปู่ถนัด
ท่าน อำเภอวังอิฐ อ๋อ วังอิฐ
กำนัน
พอกำนัน พอกำนันไปวาง
ที่หลวงปู่
ไปวาง ศิลาฤกษ์อิฐเอาอิฐ
วาง
เทียน วนไปอย่างนี้
ทิศเหนือทิศตะวันออกอยู่ใน
ตะวันออกอยู่บน
ภูมิ ถูกแล้วถูกแล้วทิศตะวันออก ดอก ดอกไม้ ให้แนมเธอติด
อันนี้ชายมดนะ
ครับไทยหมด
อันนี้ข้าวสารของพระพุทธเจ้านะ
เนี่ยนะครับ
สารพระพุทธเจ้า
ข้าวที่พระพุทธเจ้า
ที่พุทธเจ้าฉัน
เกิดเป็น
พระพุทธเจ้าฉัน
ที่หลวงปู่เอามานะครับ
หลวงปู่
แล้วเดี๋ยวให้เขาประกาศญาติโยมใครจะเอาอย่างมาใส่ บุญจัดหนักครับ สร้างโบสถ์นิพพาน
นี่นะครับคณะสัตยาญาติโยมที่มีวัตถุมงคลหรือเป็นสตังค์ก็ดีนะครับถ้าเราได้เตรียมอย่างมาเอาเศษสตังค์ก็ได้นะครับ สตังค์เหรียญสตังค์ใบก็แล้วแต่นะครับเอาไว้ใส่ไว้บนแผ่นศิลาฤกษ์เพื่อจะได้ร่วมทำบุญกุศลด้วยกันนะครับ ครับช่วงนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ทยอยเอาเหรียญเอาสตังค์เอาวัตถุมงคลต่างๆไปใส่ลงใน ตรงบริเวณแผ่นศิลาฤกษ์นะครับ รอปอาจารย์แป๊บเดียวตอนนี้ไปนะครับปอาจารย์ตัวแทนพี่น้องวัดหนองบัว พี่น้องของแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็แล้วกันนะครับเป็นปอาจารย์วัดแถมรูปหนึ่งครับนะแถมรูปหนึ่งขอเชิญ ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ต่ำข้างสักท่านนะครับนะฮะผู้ อาวุโสที่อยู่ต่ำ ครับลำดับตอนนี้ไปขอเรียนเชิญทุกท่านประนมมือนะครับเพื่อรับพรจากพระสงฆ์องค์เจ้า
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอว วัสสะปิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพ โภวะอภิวาทนาสีลิส นิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วา ทันติ อายุวันโน สุขัง พลังสัพพพุทธเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินะสาเวเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเต จยเทติธนังลาปังโสติภาคยังสุขังพลังเสริอายุจวันโน วุเทจวันตุเตภวตุสา ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุ
ทุกคน รับตา
ขอ เรียนเชิญทุกท่านที่อยู่รอบนอกครับ แผ่เมตตา สงบนิ่ง1 นาทีนะครับขอเรียนเชิญครับ
เทวดา สอนสมาธิเอา ว่าอีมัง
อิตัง
ทุกคนหันหน้าไปทางหลวงปู่หันหน้าไปทางหลวงปู่พระมหาเถระวันตา